สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผม ได้ฤกษ์งามยามดีพี่น้อง
ได้เวลากินข้าวแล้ว <laughs>
มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
จ้า
เบิ่งแล้วก็ได้มาคุยมาเสวนากันคือเก่าครับเอาล่ะครับผมเตรียมการเตรียมงาน เดี๋ยวไปเบิ่งมีหยังกินมื้อนี้เกี่ยวกับเนื้อกับไข่นี่แหละครับผมไปล่ะคุณแม่มื้อนี้ที่ได้หยังกินน่ะมื้อนี้
ยายน้องว่าสิลาบสุกกินกันนะห้อย มันมีไส้อ่อน30กีบ ตับอู้ยหวานตะหวานจ่วยๆแล้วก็เนื้อไอช่อนเหลืออยู่หน่อยหนึงจ้ะ
เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับก็มีหยังว่านี่แหละครับผม
จ้ะซอยเป็นตอนเป็นตอนไปโหลด
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดลาบสุกพริกสดเนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้ะลาบสุกพริกสด เกลือจักใส่จักน้อยพอให้มีรสหวานเป็นตาแซ่บ
เพราะว่าลาบแบบนี้ครับส่วนมากเพิ่นสิลาบอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีข้าวคั่วหอมเพิ่นใส่พริกสดเอาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ
จ้ะ
ลาบสุกพริกสดครับผม แต่มื้อนี้เฮามีเครื่องนอกเครื่องในพร้อมเด้
มีทุกอย่างไส้อ่อนก็ยังม
มีไส้อ่อนพร้อมี
บักบกก็มี
ครับผมเดี๋ยวให้เพิ่นสับนะครับผม
ตับ30กีบ
แล้วครับผม ใส่เนื้อสันหรือเนื้ออะไรกันนะครับผมคันมีเนื้อติดมันก็แฮ่งดี
เนื้อใส่แต่น้อย
แต่ว่าอย่างละนิดละหน่อยนะแม่เนาะ
มีหยังก็เฮ็ดกินไปพอให้มันแล้ว <laughs> คันบ่กินก็บ่แล้วเด้จ้ะหิวอยู่ซั่นล่ะโอ
บ่แม่นเพราะ แม่นแต่ว่า
้ยสิกินเหลือบ่เนาะบัดนี้เนาะ
รับรองว่าแซ่บแน่นอนบ่คุณแม่
จ้ะ
แซ่บแน่นอน
ไป มาเลยซุปเดือดแล้วลงหม้อเลยจ้า
จ้ะลวกประมาณส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอนะแม่เนาะ
จ้ะบ่ต้องเฮ็ดให้มันแห้งเฮ็ดให้มันสุกคักเพราะว่ามันสิเหนียวจ้ะสุกส่ำใดส่ำหนึ่งก็เอาละพอให้มันเป็นพอหวานๆ
บ่ว่าเป็นพวกไส้พวกหยังก็พอให้มันตึงๆนี่เนาะ
จ้ะ
สีสันเอาแน่เอาเลยบ่
ส่ำนี้ได้แล้วจ้ะหลังจากที่ปล่อยให้เย็นแล้วเราก็มาลงมือปรุงกันจ้า
อ่ะ
พริกป่นใส่พอให้มีกลิ่นหอมจ้ะข้าวคั่วจ้ะนี่ผักพริกสดน้ำปลาจ้ะผงนัว
ผงนัวจักหน่อย
พอจะ
เอาขมนิดๆครับผม
เพียของแท้ซุปเขาต้องมีหอมแขกหอมแดงก็ได้จ้ะคนคนคนเข้ากันสักกัน หอมกว่าตำไหม ไปซิม
ซิมก่อนสิใส่ต้นหอมครับผม โอเคบ่ รสชาติมันกลมกล่อมอยู่
สุดยอด
สุดยอดเลยมั้
จ้ะ อยาก ต้นหอมผักชีใบมะกรูด เรียบร้อยแล้วจ้า ลาบสุก
ลาบสุกตอนนั่นเนาะพริกสดเลยครับผม
พริกสดจ้ะ
เอาละครับผม
พอซิมถือบกหวานจะจ่วยเลยจ้ะ ไปหาหมองกินจ้ะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้า
ม มาได้บ้านนี่ ได้
ลาบตอนมื้อนี้
ลาบตอนพริกสดครับผม
สุดยอดเลยโอ้โห หวานจุ่ย
ใส่ทุกอย่างเลยมันเลยหวานครับผม
จ้ะ ใส่บักบกใส่ใส่อ่อน
มันเลยแซ่บ ว้า
ตับหวาน มา
เฮ็ดพ่อ
แซ่บๆน้ำกันได้จ้า
มีเดียมมีเดียมเนี่ยมันสิแซ่บตัว
ยาย จ้ะ
นี่ โอ้มีหัวหอมพร้อม
สุดยอดพ่อเอ้ย
ครับผม
สำบายดีในร้านอยากยังก็ได้กินบ่พ่อ
มา คือหน่อย
แต่ว่าก็จะได้กินก็ให้ลูกค้า อิ่มก่อน แซ่บ มันหวานดี ถ้าเราลวกแห้งหลายมันสิ
เหนียว
เหนียวพ่อ
เหนียวครับผม
จ้ะ
ดังนั้นเราจะต้อง เฮ็ดพอมีเดียมมีเดียมเนี่ย มีน้ำกุ๊กกิ๊กพอได้จ้ำพอเรา
คำเขาคุยมันแบบ ว่าได้ช้ำใจ
พี่แห้งนี่
ส่วนเจ้าสิบ่ได้หลาย
คันบ่อยากเฮ็ดตอนน้อยกว่านี้ก็ได้ครับผมสำหรับ ตอนเนื้อก็ได้
น้อยน้อยๆก็กรอบกรอบ
คันไผมัก
มะเขือโบราณ
แบบเผ็ดๆก็ โรยพริกขี้หนูลงไปเพิ่ม
มื้อนี้ตามใจนายฮ้อย เพิ่นกินบ่ค่อย
อยู่นี่
เผ็ดปานใดยายนงนี่สู้ได้ตะสู้ตายได้
อันนี้เฮ็ดเป็นแนวทางไปซื่อๆครับผม
จ้ะ
ไผเฮ็ด เฮ็ดก็มาหั่น ลวกจักหน่อยแล้วก็ไป ลาบครับผม
คันไผอยากกินแบบนี้ก็บอกว่า เอาลาบตอนก็ยังต้องกินมื้อนั้นนะ
หรือไม่ก็ ไผมีเนื้อชนิดอื่นก็เฮ็ดได้คือกัน
แม่นจ้ะแม่น
ลาบหมูลาบไก่ลาบหยังอะไร
มื้อนี้กินแบบสุดจังหน่อย เอาใจว่ามันสายดีเป็นบ่ว่า <laughs> พ่อคือบ่สอนส่วนเอา
หมักมือ มันได้อรรถรส
มันได้ทั้งน้ำเนาะ ได้สดพร้อม
ลองส่งมา
อืม
หน่องก็
หวานดีเนาะ <laughs> ตอนนี้มาแรงมากเก็บรัน ปรึกษากันอ้อมแอมอ้อมแอมเฮามีหยังแม่แม่พอได้กินแรงอะ
เหลือจากลูกค้ากิน
<laughs>
เป็น อย่างละนิดละหน่อยครับผม ก็ไม่ช่วยพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่ายามเช้าเฮาต้อนรับพี่น้องก่อนเนาะ
แต่ว่าถ้าเราคนจะมากินเฮาก็เอาของใหม่ให้มันก็ มันเอาของเหลือได้ครับผม
อันนี้หมดจากพี่จากน้องกลับไปเรียบร้อยแล้วจังค่อยเฮ็ดกิน จังค่อยเป็นคิวของตายาย <laughs>
ครับนั้นพี่น้องมากกับเดี๋ยวเอาของใหม่นะครับเห็น น้อง ดาเนียลจาก อเมริกา มันโทรมาจอกวันที่16
16ไงวะ มันอยากแนวบอก
แบบเพื่อนๆมาว่า
ว่า
ท่านเนี่ยเห็นรายละเอียดคักอยู่ ว่าที่กินได้บ่จังวะ
แต่คนบ้านเฮาก็ต้องกินได้ล่ะ
ได้อยู่เพิ่นบอกภาษาบ้านเฮา
ว่า
เจ้าก็มีเลยพ่อ
อืม มันพอดี
พอดี
พอดีเลย
ลงตัวแล้ว
ที่แรกนึกว่ามันสิจาง มันบอกพอดี ไปกินมาพอดี ลาบตอนที่เนี่ย เพราะว่าล้วนจังหน่อยเขาปล่อยให้เย็นเขาค่อยปรุงครับผม ผักมันค่อยสด
อยากได้รสขมรสเปรี้ยวติ เนี่ยประกอบยังอยู่ตัวนี้
สำหรับ ผู้หญิงก็กินเปรี้ยวก็ได้ครับผม
โอ้น้องเว้นกินขมแป๊ะตายคนเด้อ นึกว่าเพิ่นจะกินบ่ได้
แต่ว่า ส่วนมากที่มาอยู่ร้านเนี่ยก็มีแต่สายโหด
มีแต่แป๊ะตาย
บ่มีไผว่าสิบ่กินขม ตักที่หลายๆแล้วครับผม กินกันสองคนเนาะ แต่มันจะไม่ได้กินมาตั้งที่ไปเลยมันแสบฟาดแล้ว
โอ้ ลูกโดดก็ติดหลายแต่ละมันเนี่ย นี่ ส่วนน้ำใส่น้ำจังหน่อย
ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผมจะรับครอบครัว ที่เป็นครอบครัวใหญ่ เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ด
เฮ็ดหมอใหญ่ๆเทใส่ถาดเลยติพ่อ
บางคนมันก็บ่กินข้าวคั่วก็มี คันบ่มักพริกสดใส่ก็บ่ต้องใส่เด้อเนาะ
จ้า
ได้ครับผม อาจจะไปพริกป่นนิดๆหน่อยๆไปแต่เราคนบ่กินขม
สำหรับคนบ่กินขมก็ใส่บักนาวเอาจ้ะ
แม่น
ขอให้มันมีรสชาติ แปร่มๆแหน่จักหน่อยก็ยังดี ถ้าบ่กินขมใส่บักนาว
การกินลาบกินก้อยเนี่ยถ้าเราที่กินขมก็กินขมไปเลยครับผม อันนี้กินเปรี้ยวก็กินเปรี้ยว เปรี้ยวมาตัดกันครึ่งกลางก็ บ่กันอะไรเนาะ
จ้ะ
มันจะบ่ลงโตในรสชาติ แต่มีบางคนได้กินทั้งขมทั้งเปรี้ยว
แม่น ยายน้องยังได้เฮ็ดน้ำจิ้มให้ใส่ขมใส่เปรี้ยวให้พร้อม
นี่บางคน เอาขมเปรี้ยวเนาะเฮ้อบัดนี้ มือเตับเพื่อกันล่ะแต่กินไปกินมามันก็แซ่บของมันเด้อล่ะ
มันหอมสิหอมบักนาวใส่น้ำนะ ยอดอ่อนๆ
เก็บขังหัวกัน
<laughs>
หัวอยู่บ้านอยู่ แล้วบักกอกกับปลูกจะกินเบิดปีว่าสัตว์
มันก็ยังปรุงทันอยู่เด้ มันเก็บทุกมื้อเนาะ
ทุกมื้อ เกือบทุกมื้อมันมีหลายต้นเด้ นี่เป็นสิบๆต้น
สุดยอดเลยมื้อนี้
สุดยอดทุกมื้อคุณแม่
แซ่บเนาะ <laughs>
เอาละครับผม กินแก้อิ่ม คันไผอยากมากินกะ ยินดีต้อนรับครับผม แต่ว่าให้โทรมาหน่อยเพราะเป็นร้านลึกลับ
จ้ะ
อยู่ในซอยเปลี่ยว
<laughs>
อยู่แบบโดดเดี่ยว เนาะ เป็นร้านน้อยๆ สองคนตายายครับผม
แต่ก็ใจใหญ่เด้
เอาละครับผม แม่ง
ร้านน้อยๆใจใหญ่เด้ อยากหยังสั่งได้จ้ะ
แบบพอเพียงแบบพอเพียง
จ้ะ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านบ่ว่าอยู่ ตามแนวชายแดนบ่ว่าอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ตามชนบทห่างไกลทุกจังหวัดทั่วไทยเนาะ
จ้ะ
อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านครับผม
สำหรับมื้อนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า